ครับ สวัสดีครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ hino นะครับเป็นรถ hino สิงห์ไฮเทคนะครับ มาติดแอร์ไฟฟ้า DC นะครับตัวนี้เป็นตัวพี่บิ๊กนะครับรถคันนี้ เดิมไม่มีแอร์อยู่เดิมเลยนะครับเพราะว่าเห็นเจ้าของรถบอกว่าไม่ได้ใช้แอร์มานานแล้วนะครับคอมแอร์ยังมีอยู่แต่ไม่ได้ใช้แผงคอยล์ร้อนถูกรื้อออกไปนะครับ ก็เลยตัดสินใจวันนี้นะครับอยากจะมีแอร์เอาไว้นอนนะครับก็คิดว่าผมคิดว่าน่าจะตัดสินใจถูกแล้วในเรื่องของการติดตั้งแอร์นะครับแต่ถ้าไปใช้ระบบเดิมนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ในเรื่องของการจอดนอนก็จะไม่มีเหมือนเดิมนะครับ
ไทย นิดเดียว
ช่วงนี้คือช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามานะครับเรื่องของการจอดนอนโดยใช้แบตเตอรี่ตอนนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จอย่างยิ่งนะครับรวมถึงในการใช้งานปกติก็สามารถที่จะประหยัดน้ำมันได้ดีนะครับได้ดีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ข้อสำคัญของการใช้ระบบนี้คือพลังงานจาก ไฟนะครับคือแบตเตอรี่และไดชาร์จสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญสุดในการทำงานของแอร์ไฟฟ้า DC นะครับตอนนี้นะครับช่างก็ยังเก็บงานอยู่บนหลังคานะครับ ส่วนไอ้ตู้คอยล์ร้อนนะครับตู้คอยล์ร้อนก็ เอาไว้อยู่บน ในหมวกนะครับบนหลังคาในหมวกนะครับ คันนี้นะครับมาตั้งช่วงบ่ายนะครับมาช่วงบ่ายช่วงนี้ก็สองสามทุ่มแล้วนะครับก็ยังเก็บงานอยู่ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าในเรื่องของการติดตั้งแผงคอยล์ร้อนของรถคันนี้นะครับค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าในเรื่องของการติดตั้ง การทำ ข้อต่อยึดบนหลังคาไม่มีมาให้เลยต้องสร้างใหม่นะครับทำให้ใช้เวลาในการติดตั้งนะครับสนใจในเรื่องของการติดตั้งนะครับปรึกษาได้นะครับสนใจปรึกษาได้นะครับขอบคุณครับ